ครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับผมวันนี้นี่เปิดห้องเครื่องให้พี่เห็นเห็นกันเลยนะครับ ก่อนปีใหม่นี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงพลามัยให้ดีนะครับผมหน้าหนาวก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ มาคันนี้เอารถมารีวิว นี่เปิดฝากระโปรงไงมาคันแรกเลยใช่ไหมไปอีซูซุกันเลยดีกว่า อ่าใครที่หาอีซูซุตัว S ตัวเตี้ยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับผมตัวนี้วิ่งอยู่ประมาณหมื่นโล นี่ มีล้อ ที อี สามสิบเจ็ด การยกนะครับผมขอบ สิบแปด แม็กใหม่ยางใหม่ให้เลย โอ้โห รถสวยๆ หล่อๆ เลยคันนี้ไง ตัว S มา มาดูห้องเครื่องกันก่อนดีกว่า เดี๋ยววันนี้รีวิวแบบสี่ สี่คันล้วนๆเลยนี่มาดูห้องเครื่อง มาเหมือนเดิมเพจเดิมๆกิบกิบน็อตฝาโปร่งไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับ เดิมๆแก้มเดิมนะครับผมดูห้องเครื่องไปอย่างช้าๆเลยสวยสะอาดสะอ้านนะครับผมใหม่ๆเลยคันนี้ใหม่ๆเลยปีเอาได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน นี่มี เอ บี เอส นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ พันเก้าร้อย นะครับผม ดี ดี ไอ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ มากับเจ้าเกียร์ออโต้นะคันนี้เป็นแคปเกียร์ออโต้นะครับผมสะดวกสบายการใช้งานแน่นอนนะครับผมใช้ในเมืองนอกเมืองก็สบายนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้โคตรชอบเลยตอนนี้ครับนี่มาเลยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่หน้าร้านก็ขายอยู่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ก่อนปีใหม่นี้ หรือหลังปีใหม่นี้ใครที่สนอกสนใจที่ดูคลิปก๊อฟนะครับ เอาไปเลย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถวิ่งแค่หมื่นโลเองมามากับเจ้าแบรนด์ มิตซูบิชิไททันนี่มิตซูบิชิไททันตัวนี้หล่อๆเลยตัวนี้ ตัวนี้สวยจริงๆ คันนี้วิ่งอยู่เพียง หกพัน โลอ่ะกับรถปี สองพันยี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสอง วิ่ง หกพัน โลโอ้โหโคตรสวยเลยใครที่เป็นสาวกมิตซูบิชินะครับ รถเดิมๆ หกพัน โลแคปนี่เกียร์ธรรมดามาดูห้องเครื่องกัน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ดูสไตล์เราเหมือนเดิมน็อตไม่มีแถบไม่เกาะนี่มีมีตัว L นะครับรถเดิมๆนี่ซ้ายกับขวาต้องมีรถรูรูต้องกลมๆน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับเดิมๆดูฝากระโปรงอีกทีหนึ่งนี่เป็นไงซีลต้องเป็นซีลเดิมนะจ๊ะนี่มาแผ่นห้องเครื่องกันสวยๆเลยมาใสๆเลยกับรถแค่วิ่ง หกพัน โล เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ซีซี นะครับ ดี ดี ไอ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้ากับ เอ บี เอส เดิมๆเลยใครที่สาวกไททันนี่ห้ามพลาดเลยคันนี้ครับแนะนำเลย ราคาก็ไม่แพง ราคาถูกๆเลยคันนี้ คันนี้นะครับผม คันนี้ขายอยู่หน้าร้าน สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่ยังไม่จบ ใครที่ดูไลฟ์นี้ คลิปนี้ YouTube ก๊อปอันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับ ราคาแจ้งเลยตัวรถนี่ปี สองพันยี่สิบสอง วิ่ง หกพัน โล ไททันนะ มิตซูบิชิไททัน สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทก็จัดโปรไปเลย เอาไปเลยนะครับ เท่าไหร่ดีตากล้อง
สองหมื่น
สองหมื่นน้อยไปดิสองหมื่น
สามหมื่น
เออเออให้สามหมื่นเลยอ่าเอาไปเลยนะครับ เหลือ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ใครอยากได้โปรดีๆอย่างนี้ มาอีก มาดูตัวจริงกัน เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้อีก จัดให้ คันนี้ อ่า ดูคลิปก๊อฟฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ มา มาดูเจ้า Isuzu Blue Power เป็นสี่ประตูตัว S นะครับ รถวิ่งเพียง สองหมื่น กว่าโล มีล้อให้ขอบสิบแปด คันนี้สวยๆเลย คันนี้มาเลย ปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้วิ่งอยู่ สองหมื่น หูสี่ประตูตัว S ตัวเตี้ย ทรงวัยรุ่น ทรงคนแก่ขับได้หมด มาดูห้องเครื่องกัน นี่ มาดูเพจเหมือนเดิม น็อตฝาก็ไม่มีถอด ไม่มีแกะตามสไตล์ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า นะครับ ผมดูฝากระโปรงสวยๆเลย น็อตยังไม่แกะเลยนะครับ ซีลซีลเดิมนะครับ ผมตรงนี้เป็นไง แล้วเรามาดูห้องเครื่องกัน ตัวนี้พิเศษยังไงคือเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า ปี สิบเก้า จะมี เอ บี เอส นะครับ ถ้าปี สิบแปด จะไม่มี เอ บี เอส นะ ตัวนี้เป็นสี่ประตูตัว S นะครับผมฝากไว้ด้วย ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คันนี้ใครอยากได้มาดูที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า หรือติดต่อก๊อปมาได้นะครับ หรือครอบครัว เอ็ม ซี ก็ได้นะครับ เซลล์ทั้งหลาย ยินดีต้อนรับใช้บริการนะครับ ผมยินดีมากเลยนะครับ ผมให้คำปรึกษาแน่นอนคันนี้ คันนี้หน้าร้านก็ขายอยู่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับเจ้า Blue Power ปี สองพันสิบเก้า รถวิ่งอยู่ สองหมื่น โล สี่ประตูตัว S โคตรหล่อโคตรสวย นึกถึง เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า
เก้าเก้าเก้า
นี่คันนี้เลย แล้วเรายัง
คิดถึงเอ็ม ซี นึกถึงโต้ง เอ็ม ซี
ครับเราจะมีโปรพิเศษอีกคันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็ให้ส่วนลดปีใหม่นี้เลย เอาไปใช้งานหรือหลังปีใหม่ก็ได้นะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูก ถูกไปขนาดไหน ถูกไหม ถูกไหม ถูก ถูกจริงๆ คันนี้มากับเจ้ามิตซูวันนี้มาอิสุกับมิตซูนี่ มิตซูบิชิแรนรี่อาร์ตเป็นแคปตัวแต่งจากศูนย์เลยนะครับ ผมโคตรหล่อสเกิร์ตรอบคันมาดูสเกิร์ตนี่แต่เขียนเลยแรนรี่อาร์ตเห็นไหมนี่แรนรี่อาร์ตชุดแต่งรอบคันนะครับผมล้อจะเป็นดำวิทยุต้องเป็นสองดินมีสติ๊กเกอร์ท้ายนี่เป็นไงโอ้โหหูจับต้องดำคันนี้โอ้โหเป็นไงพี่เอามาขนาดนี้เอามาให้ชมขนาดนี้ก็มาดูตัวจริงกันได้นะหาอย่าหาว่าโม้นี่มาดูห้องเครื่องมา เหมือนเดิมแม่ มิตซูบิชิต้องมีตัว L รูต้องกลมมีเม็ดอาร์คนะครับนี่อาร์คของเดิมของเดิมของเดิมดูน็อตไม่ถอดไม่แกะเดิมๆฝากระโปรงเหมือนเดิมนะครับผมไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับรถที่นี่การันตีคุณภาพเกรด A อยู่แล้วก๊อฟคัดรถมาดีๆรถสวยๆแน่นอน เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ร้อยยี่สิบห้า แรง ร้อยยี่สิบแปด แรงม้าเป็นเครื่องยนต์ common rail ดี ดี ไอ มี เอ บี เอส มี Airbag ให้คู่นะครับคันนี้ใดได้ไปไม่ผิดหวังเพราะมันเป็นตัวแต่งจากศูนย์โชว์รูมมาเลยคันนี้อ้าวแจ้งราคาตัวนี้เป็นปีอะไรปีอะไรจ๊ะปีสองพันยี่สิบเอ็ดรถวิ่งอยู่เพียง
อีอยู่เพียงหนึ่งหมื่นกากา
หนึ่งหมื่น กว่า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 นี่ อันนี้ปีสองพันยี่สิบเอ็ดวิ่งอยู่หมื่นกว่าโลอันนี้ขายอยู่เพียง
รุ่นอะไร
สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทแต่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท no พอมแพมเมื่อกี้ขาย ขายไปแล้ว หกพัน โล สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทยับ จัดโปรไททันหนักๆให้ใครที่สนใจไททันคันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทก็ลดให้ไปเหลือ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเลือกเอาเลยนะครับ หกพัน โลกับหมื่นโลตัวแต่งนะครับผมใครสนอกสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้หรือเอาเบอร์ก็ไป ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า หก สี่ ห้า นะครับหรือเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า แอดไลน์ทักมาได้เลยนะจ๊ะชอบรุ่นไหนคันไหนเดี๋ยวก็จะพาไปชมนะครับผมดูแผ่นๆ ใครที่ดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับผมเพราะมีรถให้เลือกอีกมากมายใครที่สนอกสนใจจริงๆนะจ๊ะว่าเราคัดรถคุณภาพโชว์รูมเราการันตีอยู่แล้วมา ก่อนจะลาจากก็ ขอบคุณมากครับที่ทุกๆคนที่ดูคลิปก็เป็นกำลังใจให้ด้วยกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะจ๊ะเอาไปแผ่นรอบเลยหน้าเลย